สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูธารรัตน์ทองสุขหรือว่าครูโบค่ะ
และคุณครูพลอยตะวันศรีคงหรือคุณครูเมย์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเล่นหลายชนิดนะคะ ซึ่งของเล่นนะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆเล่นแล้วเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และทำให้เกิดการเรียนรู้ จินตนาการ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่
นอกจากนี้นะคะของเล่นยังมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยของเล่นจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ของเล่นที่ทำมาจากผ้า ได้แก่ ตุ๊กตา หนังสือผ้า 2 ของเล่นที่ทำมาจากไม้ ได้แก่ ไม้บล็อก และไม้โยกค่ะ ซึ่งของเล่นประเภทนี้จะมีความทนทาน แข็งแรง และเล่นได้นานด้วยนะคะ
3. ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก ได้แก่ ลูกบอล เลโก้ จะเห็นได้ว่าของเล่นพลาสติกจะมีสีสันสวยงาม 4. ของเล่นที่ได้จากวัสดุธรรมชาติ ได้แก่ ม้าก้านกล้วย ปืนก้านกล้วย เรือจากต้นกล้วย และ 5 นะคะ ของเล่นที่ได้จากโลหะค่ะ ได้แก่ รถ เครื่องบิน หุ่นยนต์
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของเล่นหลายชนิดกันไปแล้ว ซึ่งของเล่นแต่ละประเภทนะคะ จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของชื่อลักษณะและวิธีการในการเล่นด้วยนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ข้าวหอมกับข้าวสวยพี่น้องจอมป่วน ตอนแย่งของเล่น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมนิทานพร้อมกันเลยค่ะ
ข้าวหอมกับข้าวสวย ตอน แย่งของเล่น ข้าวหอมกับข้าวสวยเป็นพี่น้องกัน ข้าวหอมเป็นพี่สาว ส่วนข้าวสวยเป็นน้องสาว คุณแม่สอนทั้งคู่อยู่เสมอว่า เป็นพี่น้องกัน ต้องรักกัน แบ่งของกันใช้ แบ่งของกันเล่น แต่ข้าวหอมกับข้าวสวย ก็มักจะแย่งของเล่นกันเล่นเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ข้าวหอมหยิบของเล่น ข้าวสวยก็จะวิ่งเข้ามาแย่งเล่นอยู่เสมอ เรื่องนี้ทำให้ข้าวหอมหงุดหงิดมาก วันนี้ข้าวหอมก็นั่งเล่นตุ๊กตาอยู่คนเดียว จู่ๆข้าวสวยก็วิ่งเข้ามาหาข้าวหอม พี่ข้าวหอม ข้าวสวยอยากเล่นตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ แต่ข้าวหอมกำลังเล่นอยู่ ไม่อยากจะยกให้น้องสาวเล่นก่อน
ไม่ได้หรอกข้าวสวย พี่กำลังเล่นอยู่
พอข้าวสวยไม่ได้เล่นของเล่น ก็ไม่พอใจ ร้องงอแงเอาแต่ใจ แต่หนูจะเล่นนี่นา จะเล่น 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 จะเล่นน่ะ ข้าวสวยกระชากแขนตุ๊กตาข้างหนึ่ง ส่วนข้าวหอมก็ไม่ยอมปล่อยมือ กระชากแขนตุ๊กตาไว้ข้างหนึ่ง ทั้งคู่มีสีหน้าบึ้งตึง ไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายเล่นก่อน คุณแม่เดินมาเห็นว่าทั้งคู่กำลังแย่งของเล่นกัน ก็เดินเข้ามาดึงตุ๊กตาออกจากมือเด็กๆทั้งสองคน
ตายแล้วลูก ทำแบบนี้เดี๋ยวตุ๊กตาก็พังหมดหรอก เห็นไหมว่าด้ายหลุดออกมาแล้ว เล่นไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวตุ๊กตาพัง แม่จะเอาไปซ่อมก่อนนะ
คุณแม่เอ็ดทั้งคู่แล้วก็เอาตุ๊กตาไปซ่อม เพราะว่าแย่งของเล่นกันจนพัง ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครได้เล่นตุ๊กตากันสักคน ข้าวหอมที่อดเล่นตุ๊กตา เลยคิดอย่างไม่พอใจว่า
เพราะข้าวสวยแท้ๆเลยโดนดุเลย ทั้งๆที่ข้าวหอมเล่นอยู่คนเดียวดีๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะข้าวหอมหนีไปเล่นที่บ้านน้องเป็ดดีกว่า ข้าวสวยจะได้ไม่ตามไปแย่งของเล่นอีก คุณแม่คะ ข้าวหอมขอไปเล่นที่บ้านของน้องเป็ดนะคะ
ข้าวหอมไปขออนุญาตจากคุณแม่
เอาสิจ๊ะ อย่าไปนานนักล่ะ ระวังตัวด้วย
ค่ะ
ข้าวหอมรับปากแล้วก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อน พอได้เล่นจนหนำใจ อารมณ์ดีขึ้น ข้าวหอมก็กลับมาที่บ้าน แต่พอกลับมาบ้านไม่เห็นข้าวสวยก็รู้สึกแปลกใจ
ข้าวสวยหายไปไหนคะ
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ข้าวหอมฟังว่า
คุณลุงกับคุณป้าแวะมาที่บ้าน พาข้าวสวยไปเที่ยวที่ห้าง กว่าจะกลับก็ตอนเย็นๆเลยจ้ะ
ข้าวหอมได้ยินก็ยิ้มหน้าบาน เพราะดีใจที่น้องข้าวสวยไม่อยู่
ข้าวสวยไม่อยู่บ้านวันนี้ เราจะได้เล่นของเล่นคนเดียว ไม่ต้องมีคนมาแย่ง จะได้ไม่ต้องโดนดุอีก
ข้าวหอมหยิบของเล่นมาเล่นคนเดียวอย่างสบายใจ ข้าวหอมเล่นตุ๊กตา เล่นขายของ เล่นตัวต่อจิ๊กซอว์ แต่ไม่ว่าจะเล่นอันไหนก็ไม่รู้สึกสนุกเหมือนตอนเล่นกับข้าวสวย เมื่อเล่นของเล่นคนเดียวไม่สนุกอย่างที่คิด ข้าวสวยก็เลิกเล่น แล้วเดินไปนั่งข้างๆคุณแม่ คุณแม่เห็นข้าวสวยดูทีวีท่าทางเบื่อๆ ก็ถามอย่างสงสัยว่า
เป็นอะไรไปจ๊ะข้าวหอม ทำไมทำหน้าเบื่อๆอย่างนั้นล่ะ เมื่อกี้หนูยังเล่นของเล่นท่าทางสนุกอยู่เลย
เล่นคนเดียวน่าเบื่อจะตาย
ข้าวหอมตอบ ท่าทางเซ็งๆ
แม่ถึงได้บอกอยู่บ่อยๆไงจ๊ะว่าให้แบ่งของเล่นกัน เล่นด้วยกันสองคนก็ต้องสนุกกว่าเล่นคนเดียวอยู่แล้ว
แต่ข้าวหอมไม่ชอบที่ข้าวสวยแย่งของเล่นนี่คะ ข้าวหอมหยิบก่อนก็ต้องได้เล่นก่อนสิ
คุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็พยายามอธิบายให้ข้าวหอมเข้าใจ
แม่ว่าข้าวสวยคงอยากจะเล่นกับข้าวหอมนั่นแหละ น้องเห็นข้าวหอมเล่นสนุกก็เลยอยากเล่นด้วย จริงๆแล้วที่น้องมาแย่งข้าวหอมเล่นของเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะ แต่น้องก็ยังเด็กอยู่ ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ทำมันผิด เราก็ต้องช่วยกันสอนน้อง ถ้าแม่กับข้าวหอมช่วยกันสอน ข้าวสวยจะได้ไม่ดื้อ ไม่เอาแต่ใจ แล้วก็ไม่แย่งของเล่นของข้าวหอมอีกดีไหมจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
ข้าวหอมได้ฟัง ก็เข้าใจและรับปากว่าจะพยายามอดทน ตกเย็น ข้าวสวยกลับมาบ้านพร้อมกับคุณลุงกับคุณป้า มีขนมมาฝากเยอะแยะเลย แถมยังมีของเล่นชิ้นใหม่ เป็นชุดเครื่องครัวของเด็กเล่น ข้าวหอมเห็นแล้วก็ตาโต ข้าวหอมขอบคุณคุณลุงกับคุณป้า แล้วรีบหยิบออกมาเล่น เมื่อข้าวสวยเห็นพี่สาวกำลังจะเล่นของเล่น ก็วิ่งเข้ามาหา
หนูจะเล่นของเล่นอันนี้ ข้าวสวยจะเล่นก่อน
ข้าวสวยต้องรอก่อนนะ พี่มาก่อนต้องได้เล่นก่อน
แต่ข้าวสวยจะเล่น
คุณแม่ที่อยู่แถวนั้นเห็นข้าวสวยกำลังจะงอแง ก็รีบเข้ามาช่วยข้าวหอม โดยถามทั้งคู่ว่า
ไหนบอกแม่สิใครเป็นคนหยิบของเล่นก่อน
ข้าวหอมตอบว่า
หนูค่ะ
ส่วนข้าวสวยก็ตอบว่า
พี่ข้าวหอมค่ะ
งั้นข้าวหอมก็ต้องได้เล่นก่อนสิจ๊ะ ก็พี่เขามาก่อนนี่นา หยิบของเล่นก่อนก็ต้องได้เล่นก่อนนะ
แต่ข้าวสวยอยากเล่นก่อนนี่นา
ข้าวสวยทำหน้าเศร้ากำของเล่นไว้แน่น คุณแม่เห็นแบบนั้น ก็พยายามอธิบายให้ข้าวสวยเข้าใจอย่างช้าๆ และง่ายๆว่า
ข้าวสวยจ๊ะ ถ้าข้าวสวยเล่นอยู่ก่อน แต่พี่ข้าวหอมมาทีหลัง แล้วบอกว่าจะเล่นก่อน ข้าวสวยจะให้พี่เล่นก่อนไหม
ไม่ให้ค่ะ ก็ข้าวสวยมาก่อนนี่นา
ใช่ไหมจ๊ะ แล้วตอนนี้พี่เขาก็มาก่อน พี่เขาควรจะได้เล่นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวสวยตอบเสียงเบา ส่งของเล่นคืนพี่สาว ข้าวหอมเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ก็เลยบอกว่า
งั้นเราเล่นด้วยกันก็ได้นี่นา ข้าวหอมกับข้าวสวยเป็นแม่ครัว แล้วให้คุณแม่เป็นคนซื้อ ได้ใช่ไหมคะ
ข้าวหอมหันไปถามแม่
อืม เป็นความคิดที่ดีมากเลยจ้ะ เรามาเล่นด้วยกันดีกว่าเนาะ แต่ถ้าคราวหลังพี่ข้าวหอมเขาหยิบของเล่นก่อน ข้าวสวยก็ต้องรอเล่นทีหลังนะ แต่ถ้าข้าวสวยหยิบของเล่นก่อน ข้าวหอมเองก็ต้องรอเล่นทีหลังเหมือนกัน โอเคไหม
คุณแม่บอกเด็กๆทั้งสองคน ข้าวสวยกับข้าวหอมตกลง แล้วก็เล่นด้วยกันกับคุณแม่ เด็กๆหัวเราะและเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน พอได้เล่นด้วยกัน โดยไม่ต้องทะเลาะหรือแย่งกันแล้ว ข้าวหอมจึงได้รู้ว่าเล่นของเล่นด้วยกันสนุกกว่าเล่นคนเดียวเยอะเลย เพื่อนๆที่มีพี่ๆน้องๆ คงเคยทะเลาะแย่งของเล่นกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ไม่มีใครชอบหรืออยากเล่นกับคนที่ชอบแย่งของเล่นคนอื่นบ่อยๆหรอก ถ้าของเล่นนั้นเป็นของเล่นสำหรับเล่นคนเดียว ก็ต้องตามคิวนะคะ ใครมาก่อนก็ได้เล่นก่อน แล้วค่อยสลับให้กับคนที่มาทีหลังเล่นบ้าง อย่าเก็บไว้เล่นคนเดียวไม่แบ่งคนอื่น แต่ถ้าเป็นของเล่นที่แบ่งกันเล่นได้ ก็แบ่งกันเล่นนะคะ เพราะมันจะ
เราได้ชมนิทานกันไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นในนิทานคะ
ข้าวหอมกับข้าวสวยแย่งตุ๊กตากันค่ะ จนทำให้ตุ๊กตาขาด
แล้วถ้าเราไม่อยากให้ของเล่นพังควรทำยังไงดีคะ
เราควรที่จะแบ่งปันของเล่นนะคะ และเล่นอย่างระมัดระวัง จะไม่ทำให้ของเล่นเกิดความเสียหายค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ
ให้เด็กเปิดหนังสือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กหน้าที่ 3 นะคะ ของเล่นหลายชนิด ฟังปริศนาคำกลอน และขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่เป็นคำตอบ แล้วระบายสีภาพ มาดูคำกลอนนะคะ ของเล่นจากไม้ ใช้ลากจูงได้ เป็นขบวนรถไฟอยู่ตรงไหนเอ่ย ภาพไหนคะเด็ก ให้เด็กหาภาพนะคะที่เป็นคำตอบนะคะ แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมได้เลยค่ะ ไปนะคะ หนังสือคณิตศาสตร์พัฒนาเปิดไปหน้าที่ 23 ค่ะ วงรอบภาพที่มีทิศทางแตกต่างจากภาพอื่น มาดูข้อแรกนะคะ เป็นภาพนกใช่ไหมคะให้เด็กก็สังเกตว่านกตัวไหนที่มีทิศทางแตกต่างจากนกตัวอื่นค่ะ แล้ววงกลมคำตอบลงไปใน ภาพนกเลยนะคะ ส่วนข้อต่อไปเด็กก็ทำให้ครบทุกข้อเลยค่ะ เมื่อเด็กทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งให้คุณครูชมด้วยนะคะ
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์และครูโบต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ